Volvo สวนกลับ Toyota ชี้รถยนต์เครื่องสันดาปไร้อนาคต พร้อมเตรียมแผนขายเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าภายในปี สองพันสามสิบ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับว่าการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าก้าวกระโดดอย่างมาก หลายค่ายยานยนต์เตรียมหันหัวเรือเพื่อไปเน้นพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น และหนึ่งในค่ายยานยนต์ที่ประกาศเอาจริงเอาจังกับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า นั่นก็คือ Volvo ค่ายรถยนต์สัญชาติสวีเดนนั่นเอง เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ทางบริษัทได้ประกาศอย่างหนักแน่นว่า Volvo Car มุ่งเน้นที่จะเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม และบริษัทมีแผนจะปรับไปสู่การเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัวภายในปี สองพันสามสิบ และยุติการผลิตรถยนต์เครื่องสันดาปทุกประเภท รวมไปถึงรถยนต์ไฮบริดด้วย ซึ่งประกาศของ Volvo ครั้งนี้ก็มีความสอดคล้องกับหลายๆบริษัทที่มีวิสัยทัศน์เดียวกันนั่นก็คือการปรับบริษัทของตนเองไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบภายในปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ นอกจากนั้นทาง ซี อี โอ ของ Volvo ยังได้แสดงความคิดเห็นว่า เพื่อให้ประสบผลสำเร็จ เราต้องเติบโตอย่างมีกำไร ดังนั้นแทนที่จะลงทุนในธุรกิจที่หดตัวนั่นก็คือเครื่องยนต์สันดาป เราเลือกที่จะลงทุนในอนาคตคือรถยนต์ไฟฟ้าเรามุ่งเน้นอย่างเต็มที่ในการเป็นผู้นำในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่กำลังมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นคือสิ่งที่ ซี อี โอ ของ Volvo ได้กล่าวไว้ นอกจากนั้นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของ Volvo ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าจะไม่มีอนาคตในระยะยาวสำหรับรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์สันดาปภายใน เรามุ่งเน้นที่จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว และมันจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะช่วยตอบสนองความต้องการของลูกค้า และเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเมื่อต้องต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก ซึ่งทั้งหมดเป็นประกาศแนวทางดำเนินธุรกิจและวิสัยทัศน์ของ Volvo ซึ่งมันจะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนัก หากว่าก่อนหน้านี้ยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota ไม่ได้ออกมาประกาศว่ารถยนต์ไฟฟ้านั้นจะสร้างมลพิษมากกว่ารถยนต์ใช้น้ำมัน และการผลักดันการใช้รถยนต์ไฟฟ้านั้นอาจทำให้อุตสาหกรรมผู้ผลิตรถยนต์ล่มสลายได้ ซึ่งน่าสนใจว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแนวคิดของ Volvo แล้วนั้นมันค่อนข้างต่างกันมากพอสมควร จึงทำให้เราค่อนข้างสงสัยว่าระหว่าง Volvo และ Toyota นั้นแนวความคิดไหนที่จะเป็นจริงมากกว่า เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับทั้งสองแนวคิดของทั้งสองบริษัทยานยนต์ ฝั่งไหนมีความเป็นไปได้มากกว่า คิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ